เป็นไงบ้างดีนาน ทันแล้ว เมื่อกี้มาเร็วมากเลยนะดีนาน
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันแล้วเป็นยังไง
ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับดีนามาดูพิธีเปิดการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศการใช้อาวุธทางอากาศนั่นเอง นะครับเดี๋ยวพิธีเปิดใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวดูกันเลยครับ
และเฮลิคอปเตอร์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ S-92A นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ด้านในเนี่ยมีท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับที่จะมาเป็นประธานพิธีเปิดงานของวันนี้นะครับนั่งมาอยู่ในเครื่องนี้กันเลยครับ สำหรับงานวันนี้นะครับจัดที่จังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาลนะครับหรือที่นี่จะเรียกว่า Chandy Range สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศของกองบิน 2 นะครับ และนี่ก็คือพิธีเปิดการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีประจำปี 2565 ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับกับ F-16 ที่บินมาได้ตรงเวลามากๆเลยครับ
ทันแล้ว
ทัน
สุดยอดเลย
พูดเขาไปแล้วไปทางซ้าย
เมื่อกี้มาเร็วมากเลยนะดีนาน
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเค
และภารกิจแรกของวันนี้นะครับก็คือภารกิจ ISR ที่บูรณาการร่วมกันกับ Cyber Operation นะครับการเฝ้าตรวจตราและลาดตระเวนนะครับก็จะใช้เครื่อง Diamond DA42 กับเครื่อง UAV ในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ ต่อไปนะครับภารกิจ Defensive Counter Air Operation การเตรียมความพร้อมในการป้องกันประเทศนะครับจะใช้เป็นเครื่องบิน F-16 EMLU จากกองบิน 4 ฝูง 403 จังหวัดนครสวรรค์ครับ และต่อไปนะครับเขาได้มีการโชว์เครื่องบิน F5 Tiger นะครับจากกองบิน 21 ที่อุบลราชธานีนะครับมาเป็นข้าศึกสมมุติในการแสดงครั้งนี้นะครับและใช้คอไซชาร์กวิปเพนนะครับจากกองบิน 7 สุราษฎร์ธานีมาเป็นฝ่ายเราเพื่อป้องกันประเทศนะครับไม่ให้ข้าศึกมาทำอะไรประเทศเราได้ครับ ตอนนี้นะครับ F5 ได้ตกไปแล้ว1ลำนะครับเพราะว่ากริปเพนของเราเนี่ยได้จำลองนะครับว่าใช้จรวด AIM นะครับพิสัยใกล้ ตามความร้อนนะครับเป็นจรวดที่ตามความร้อนของเครื่องบินนะครับถ้าเครื่องบินไม่อยากจะโดนยิงก็จะต้องปล่อยไฟออกมานะครับความยาวเนี่ย 2.85 น้ำหนัก 91 กิโลกรัมครับ และตอนนี้ก็สามารถสกัดกั้นออกไปได้แล้วนะครับตก1ลำหนีได้1ลำครับ ต่อไปนะครับเป็น Battlefield Air Interdiction หรือ BAI นะครับ เป็นการที่จะให้เครื่องบิน F-16 เนี่ยขนระเบิด GBU-10 ขนาด 600 ปอนด์นะครับ มาทิ้งให้ตรงเป้ากลางล่างนะครับ มารอลุ้นกันว่าจะลงตรงเป้าหรือเปล่า โอ้โห ตรงเป้ากลางล่างมากๆเลยครับ แม่นยำมากๆเลยนะครับ อันนี้ที่ทิ้งตรงเป้าได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามีทีม CCT หรือ Combat Control Team นะครับ ที่คอยชี้เป้าเลเซอร์ให้อยู่ข้างๆภูเขาตรงนี้นะครับ
เราเห็นนะดีนานเมื่อกี้มองเห็นนะ
เครื่องบินเลยทิ้งได้ตรงเป้าขนาดนี้นะครับ แต่ที่ทิ้งแม่นยำขนาดนี้นะครับ อยู่ที่ความสูง
เห็นระเบิดด้วยดีนานเพราะเห็นระเบิดด้วย
18,000 ฟุตนะครับซึ่งสูงมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณ เกือบ 5 กิโลเมตรนะครับ
เมื่อกี้เห็นเลยอ่ะเห็นจากข้างบนอ่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจ Air Interdiction นะครับ จะเป็นการโจมตีทางอากาศนะครับ จะเป็นการทิ้งระเบิด Mark 82 ที่มีขนาด 500 ปอนด์นะครับ มาทิ้งให้ลงตรงเป้าทุกเป้าเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ เป็นการทิ้งระเบิดทั้งหมด
เมื่อกี้หกลูกเราเห็นเลยอ่ะแต่ถ่ายแต่กล้องเราถ่ายไม่ได้ไง
6 ลูกด้วยกันนะครับลงมาจากเครื่องบินพร้อมกันระเบิดแน่น ๆ เลยครับ
นี่หกลูกนะหกลูกสองลำ82
ต่อไปนะครับเป็นการใช้ปืนกลอากาศขนาด 20 มิลลิเมตรจากเครื่องบิน F-16 จากฝูงไทเกอร์ 103 กองบิน 1 โคราชนะครับ เป็นปืนกลที่โหลด 1 ครั้งเนี่ยได้ 560 นัดเลยนะครับ ใส่กระสุนได้ 560 นัดครับ
รอบนี้เห็นชัดหน่อยนะดีนาน
ครับ
เนี่ยควันพุ่งมาทางนั้นเลยข้างหลัง
ปล่อยมาแล้วนะครับ กระสุนนะครับ เมื่อกี้น่าจะ 56 นัดนะครับ เข้าเป้าเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ น้องใหม่ไฟแรงของเรานะครับ T50TH นะครับ จะกลับมาทิ้งระเบิด Mark 82 ขนาด 500 ปอนด์ทั้งหมด 2 ลูกที่เขา Tactical อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทิ้งได้ตรงเป้ามากๆเลยนะครับ กับน้องใหม่ไฟแรงของประเทศไทยแล้วครับ
มาอีกสองมาอีกสองดีนะ มาอีกสอง
ต่อไปนะครับเป็นภารกิจ CAS หรือ Close Air Support นะครับหรือการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดนะครับ จะใช้เครื่องบิน Alpha Jet Hunter จากฝูง 231 กองบิน 23 ที่อุดรธานีนะครับ มายิงจรวดนะครับ Mark 44 ที่มีขนาด 2.75 นะครับ มายิงที่เป้าข้างหน้านะครับ แล้วก็มีการใช้ปืนกลของทางกองทัพบกนะครับ มาร่วมแสดงพร้อมกับการยิงจรวดไปพร้อมๆกันด้วยครับ
โหนกเยอะจริง ต่อไปนะครับเป็นภารกิจ AirDrop นะครับส่งในการส่ง CDS นะครับนู่นมาแล้ว 430
ต่อไปนะครับเป็นภารกิจ AirDrop นะครับ ก็จะให้เครื่องบิน 430 จากกองบิน 6 ที่ดอนเมืองนะครับ ทิ้ง CDS นะครับ จากเครื่องบินเนี่ยลงมาที่เป้านะครับ ให้ตรงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแรมแล้วก็ได้ทิ้ง CDS ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องบินที่มีภารกิจเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นเครื่องที่ใช้แล้วเนี่ยอเนกประสงค์มากๆ
ปีนี้ก็ทิ้งกรอบเยอะเลยไม่รู้เพราะอะไรใช่ไหม ทิ้งกรอบเยอะเนี่ย
ต่อไปนะครับเป็นภารกิจ Fire Fighting นะครับ จะเป็นการควบคุมไฟป่านะครับ โดยการโปรยสารจากเครื่องบิน BT-67 คอไซแวมไพร์จากกองบิน 46 ฝูง 461 ที่พิษณุโลกนะครับ ก็จะใช้ในภารกิจ Fire Fighting นะครับ การควบคุมไฟป่า นอกจากนี้นะครับ BT-67 เนี่ยยังสามารถใช้ในการปลูกป่าอย่างสมบูรณ์บนภูเขาหรือน่านฟ้าโมเดลนะครับ ในการทำภารกิจฝนหลวงนะครับ แล้วก็ยังสามารถโรยน้ำในช่วงที่มี PM 2.5 ได้ด้วยครับ ต่อไปเป็นภารกิจ CSAR นะครับ คือการที่ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนนะครับ ในภารกิจนี้นะครับจะใช้เครื่อง EC 725 เป็นอากาศยานแบบเฮลิคอปเตอร์นะครับ หรือ H235 นะครับ มาเนี่ยบินมานะครับ เขาจะมีชุดแพทย์หรือทีมแพทย์เมิร์ดฉุกเฉินนะครับ อยู่บนเครื่องนี้ด้วยนะครับ เขาจะลงมาและกางเต็นท์พยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนามฉุกเฉินขนาดย่อมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าสถิติที่เขาจะทำเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับทีมแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ได้ลงมาจากเครื่องบิน EC 725 แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกล่องที่เขาขนมานะครับ มีเต็นท์อยู่ข้างในนะครับ จะสถาปนาโรงพยาบาลขนาดย่อมขึ้นมาให้พวกเราได้ดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลที่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด 48 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือ 2 วันนั่นเองนะครับ แล้วพอพยาบาลลงหมดแล้วเนี่ย แล้วก็คุณหมอเนี่ยลงไปหมดแล้วนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขาก็จะไปบินลาดตระเวนต่อนะครับ เพื่อที่จะไม่อยู่บนเป้านะครับ แล้วก็ไปค้นหาผู้ประสบภัยนะครับ เผื่อมีคนไข้คนเจ็บนะครับ เขาก็จะได้ช่วยคนไข้คนเจ็บและเข้ามาในโรงพยาบาลสนามย่อมๆนี้แบบนี้ครับ และในตอนนี้นะครับก็ได้เจอผู้ป่วยแล้วนะครับ เขาได้ส่งทหารเนี่ยลงมาช่วยผู้ป่วยและคนไข้นะครับ ที่อยู่ในแดนข้าศึกนะครับ เพื่อเข้าไปที่โรงพยาบาล แล้วก็จะรักษาเขาให้หายนะครับ ตอนนี้กำลังช่วยอยู่ครับกำลังจะขึ้นมาบนเฮลิคอปเตอร์แล้ว หลังจากที่เราโชว์ภารกิจให้ดูไปทั้งหมดแล้วนะครับ นักบินแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะมาบิน flyby นะครับ เป็นหมู่ไดมอนด์ F5 กับกริปเพนนะครับ บินหมู่ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ นักบินแต่ละคนเนี่ยเขาบินมาเพื่อเป็นการขอบคุณที่พวกเราเนี่ยได้มาดูเขาในวันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมู่ไดมอนด์อัลฟาเจ็ตนะครับ ก็มาจากกองบิน 23 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมู่ 9 Diamond 9 นะครับของ F16 นะครับจากกองบิน 4 กองบิน 1 นะครับเป็นการบิน flyby แบบ Diamond 9 นะครับหรือการบินหมู่ Diamond แบบทั้งหมด 9 ลำนะครับมีมาจาก 103 102 403 นะครับ Corsair Cobra Viper Star แล้วก็ Lightning นะครับ มาจากกองบิน 1 และกองบิน 4 ครับ และหมู่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือหมู่ Diamond ของ T50TH นะครับน้องใหม่ของกองทัพอากาศเรานะครับเข้ามาประจำการนะครับก็เกือบ3 ปีแล้วนะครับ เป็นน้องใหม่ที่มาจากประเทศเกาหลีนะครับ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ตอนปิดหรือเปล่าอันไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้จบงานแล้วอ่ะเดี๋ยวรอกลับครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกองทัพอากาศนะครับก็คือ Surprise Attack นะครับเป็นการที่เครื่องบินของเราเนี่ยจะเข้าไปทุกพื้นที่โดยที่เราจะไม่รู้ตัวนะครับ
เป็นไงดีนาน
Surprise Attack นะครับ
เนี่ย
Surprise Attack เนี่ยต่างดีนานสังเกตนะต่างจากพิธีเปิดนิดเดียวพิธีเปิดเนี่ยเขามาจากมุมเขา Attack เขามาระหว่างเขา นี่นะครับก็ใส่ชุดแฟร์ไปละแล้วก็ต่างคนต่างกลับนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีนานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ